อันเนี้ยนะคือ เวลา ประมาณ เกือบประมาณตี 5เนาะ น้ำไหลออกมาจาก หน้าบ้านแล้วก็ มันจะอาบ ลงมาในละแวก บนแท้งน้ำที่อยู่ข้างบนตึกเนี่ยนะ อันนี้เป็นน้ำชื้นนะฮะ เนี่ย นี่คือน้ำ เนี่ยที่น้ำนองเนี่ย แล้วที่มันอาบมาเนี่ยคือเป็น ถ้าอาบมาขนาดนี้ก็อาจจะไฟฟ้าลัดวงจรก็ได้ อันนี้ผมลองให้ดูว่าช่วงเวลาของ เนี่ยตรงผนังมันจะชื้นหมด เนาะ ตรงนี้ก็ส่งผลเรื่องหลายๆอย่าง บางทีถ้าเกิดเราไม่เข้ามาดูเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำผมก็ต้องเอาไอ้พวก ฟองน้ำเนี่ยมาซับเนาะ เนี่ยนี่ดูดิ นี่มันคือกลายเป็นน้ำปูนไปแล้วเพราะตรงเนี้ยมีแต่น้ำไง เนี่ยตรงเนี้ยมีแต่น้ำ เหมือนยาแนวเลยอะ แล้วมันก็สะสมอย่างนี้แหละ เนาะ ผมไม่รู้จะแก้ยังไงละทั้งปลวกทั้ง ความชื้นมาหมดก็เลย มานี่แล้วกันครับผม